เพลง ยี่สิบห้า Subscribe ยี่สิบห้า Sub แล้วจะทำอะไรดี นอกจากโปรโมทแล้ว จะแจกรูปเปล่า ดีไหม ดีไหม Phurinat caster ฉลองสิครับ ฉลองสิครับ สิครับ ครับ ช่วยผมกด เยอะ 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 เยอะได้หมด เยอะ เยอะได้ไหมครับ เยอะ เยอะได้ไหมครับ พี่น้องเข้าใจกันนะครับ ยี่สิบห้า sub แล้ว ยี่สิบห้า sub แล้ว ขอบคุณทุกท่านมากครับ ที่กดติดตามมาตลอด ช่วยกดเยอะๆ กด Subscribe ไง Like Share Subscribe